แต่ความพยายามอยู่ไหนฮะเขาก็ความพยายามอยู่ที่นั่น ไม่เป็นไรอะสักวันพ่อมันอาจจะเห็นคุณค่าของลูกชายที่ปรารถนาดีแล้วก็หวังดี เฮ้ยอันนี้ร้านนี้อร่อยดีนะเนี่ย อ่ะไอ้แหว่งเนี่ย
เฮ้ยไม่เป็นไรเพื่อนไม่เป็นไร
ตักให้แล้วไอ้เหี้ย
ไอ้จักรเอ้ยทำไมวันนี้กูอิ่มเร็ววะ
เดี๋ยวกูตักคากิให้มึงต้องคากิเนี่ยมึงเอาไปแทะเลย ร้านนี้เขาต้มเปื่อย ดูดเป็นหลุดดูดเป็นหลุดในหนังนะ ไอ้เหี้ยเนื้อไม่หลุดเลย ไอ้สัตว์นี่มันผสมขิงดองมาด้วยเหรอเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะ โอ้โหไอ้สัตว์เรียงเป็นเม็ดข้าวโพดเลย ของใครเนี่ย <laughs> โอ้เอาก้มมานิดนึงก้มมานิด โอ้ใส่ใส่ โอ้ไอ้สัตว์พูดดี